See your monsters, I see your pain. Tell me your
โอ้ได้หนูแล้วครับ
I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away.
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานย่าสั่งลุยนะ วันนี้มาเจอกับหอมปทุมอีกแล้วนะครับ นาอาตั้มเหมือนเดิม นะครับผม หอมปทุมนะนี่ ก็เขียวๆเหลืองๆนะครับสวยมาก นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปรับหอมปทุมนะครับสวยจัด จัดไปครับจัดไปวันนี้ กับเอ่อ รถที่ใครๆก็รู้จักนะครับ เสี่ยกานจ้าวช้างไวไฟนะครับผม ไม่ใช่รถเรานะวันนี้ วันนี้ไม่ใช่รถเราเกี่ยวนะครับ นาตั้มแปลงนี้เป็นรถของพี่การนะครับรถตะหลงเกี่ยวนะครับแปลงนี้ ฟรีไซน์ ไปเดี๋ยวกลางอุ้มกลางอะไรแล้วก็ดูตอนลงเกี่ยวทีเดียวนะครับไป อ่ะทุกคนลงเกี่ยวแล้วนะ เอ่อขับโดยตานันนะครับตานัน จัดไปครับวันนี้ เอ่อเดี๋ยวพี่พรมาช่วยอีกคันหนึ่งครับ วันนี้เอ่อ ได้ดูแน่ครับรถเสี่ยกานจ้าวช้างไวไฟรถตลกนะ โอ้ฟางออกปี๊ดเลยครับ แม่ แจ๋วเลยครับ ก็ประมาณสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไร่นะประมาณนี้แหละผมก็ไม่เคยเกี่ยวนะครับ ก็มันเป็นนานี้เป็นรถตะหลงเขาเกี่ยวอยู่นะ โอเคไปเดี๋ยว ไปดูกันนะครับรอให้เขาวนคนาทำอะไรเสร็จเดี๋ยว พี่พรมาช่วยนะครับไป โอเคทุกคนเราก็มาดูรวงข้าวกันก่อนนะครับเป็นหอมปทุมนะครับผม นี่ มันก็มีบางๆหนาๆนะ มันก็มีหญ้าบ้างนะครับ แต่มองโดยรวมมันก็ดูดีนะครับผม
ข้าวพี่เหลือก็นี่
ไม่เกี่ยวเอ้า อ้าว
ไม่รีบ
ไงครับเสี่ยข้าวดูดีไหมครับ
ดูดีแต่ไม่รู้จะได้ดีเปล่า
เนี่ยพี่การนะ
เอาลมดีกว่าร้อน
ร้อนนะดิ อ่าทุกคนพี่พรมาช่วยอีกคันหนึ่งนะครับผม โอ้โอ้ ทำสีหน้าเคร่งเครียดนะพี่พร <laughs> เช้าทอยดีหลุดเล่นสักควันตั้งเลย ตะลือไม่รู้ไปไหนนะเห็นว่ากำลังจะมานะครับตะลือ มาไม่ได้ตะลือ พรขับเองนะครับ เราขึ้นไปดูข้างบนสักหน่อย คันนี้ขึ้นบ่อยนะครับ ตะลือมาเนี่ยพี่บอล
ไม่รู้อ่ะ นานอยู่มาก
ลมกำลังพัดเลย ครับมาดูมุมสูงของข้าวเขานะ ถือว่ารวงดีจัดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราช่วย ให้เขากางอุ้มก่อนนะครับผม อ่ะทุกคนมาดูพี่พรกันต่อนะครับผม น่าจะตรงกลางข้าวไม่ค่อยดีนะครับนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะ มันจะเหมือนมีอะไรแบบมันไม่มีข้าวอ่ะ เออมันก็แต่ข้างนอกมันดูดีนี่หว่า อย่างก็ตรงกลางไม่ดูดีนะ นะครับผมมันยังไม่เต็มสักทีเลย อ่ะมาดูพี่พรกันนะครับ จัดให้นะวันนี้ ย้อนแสงนิดหน่อยครับ ท่อนี่ก็ดังก็พอได้นะครับ คือเสียงท่อยังออกไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวเราดูคันพี่พรกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูคันใหม่นะครับคัน เอ่อคันตานันนะครับผม นี่ก็ดูพี่พรกันไปก่อนนะ ข้าวก็สวยนะครับผม ข้าวหอมพวงเนาะกลิ่นก็หอมนะครับ ข้าวก็สวย แต่ต้นไม่สูงมากนะครับ เห็นนะตั้มเขาบอกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ข้าวไม่ดีเท่าอีพื้นที่พรกินรีเกี่ยวนะ คนก็มาดักรอตีหนูกันหลายคนอยู่นะครับ ไปด้านนู้นแล้ว โอ้ข้าวบางครับผมมาตรงกลางอะ ตรงกลางข้าวบางนะ ต้องไหวทำไมไม่เต็มสักทีนะ ร้อยแปดห้า เอช พี ครับ <laughs> เครื่องสองร้อยหกสิบเทอร์โบนะของ นี่ คันพี่พรนะครับแรง โอ้พี่พรมือซ้ายครับจัดไปครับ ข้าวไม่ค่อยดีนะครับ โอ้ละอองเยอะจัดครับ ไปเดี๋ยวเขาลมก่อนเนาะ เดี๋ยว ไปดูคันนู้นกันบ้างครับ
อ๋อ ย้ายไว้ตรงนั้นเลย
โอเคครับทุกคนอันนี้รถลากข้าวก็ได้มาถึงแล้วนะครับผม นี่ ก็คือรถลากข้าวก็เป็นเจ้าของนานะครับผม เดี๋ยวให้เขากลับลำนะครับแล้วก็ มาดู พี่พรน่าจะเทนะครับกับ ตานัน นี่ ตานันก็เต็มที่นะครับเต็มอุ้มเลย นะครับผม คันนี้ก็เต็มอุ้มด้วย ไม่รู้จะเทตรงไหนกันเขากำลังจะกลับรถกันนะครับผม เต็มพอดีนะครับคันพี่พร อ่ะตอนนั้นเทก่อนเลยครับ จัดไป พี่พรตามมาติดๆครับผม รอเทเหมือนกัน เกี่ยวเกี่ยววันไหนพี่อะ
สิ้นเดือนเนี่ย
แน่ใจนะ
ตานั้นออกไปลองไหมฮะ
โอ้จัดไปตอนนั้น ปู้ปู้เลยนะ สุดยอดครับสุดยอด โอ้โหละอองมาทางเราด้วย ดันแบบจวดๆแล้วครับ โอ้คัน คันวิพรกลับแล้วครับผม ก็เทข้าวแล้วก็ ขึ้นรถเทรลเลอร์กลับนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูคันนี้จนจบนานะ ละอองเยอะนะครับผม ไปแบบจวดจวดจวดเลยนะครับผม ฟางนี่พุ่งดีนะครับผม รู้สึกจะแรงนะ ใบตบเนี่ย โอ้ได้หนูแล้วครับ จัดไปครับผมก็ เสร็จไปนะที่เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวมา ดูตอนเทข้าวนะครับแล้วก็ จบคลิปกันเนาะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับทีมงานย่าสั่งลุยช่องของเรานะครับ คลิปนี้ก็ bye bye ครับไปแล้วครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ